ห่างกันไม่เกิน 10% ดูวัดอย่างไรบ้างครับ วัดเหมือนเดิมค่ะ วัดเหมือนเดิมใช้ Fibo ได้เลยนะ สมมุติว่านี่คือเซตแรก นี่คือเซตแรกใช่ป่ะ แล้วเราจะเทียบว่าแล้วไอ้เซตที่2อ่ะ ใช่ triple top ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ควรห่างกันเกิน 10% นะ ใช้ Fibo กลางได้เลยค่ะ ไม่ควรต่ำกว่า Fibo ตรงนี้ เลขข้างในเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 90 เลขข้างนอกเนี่ยไม่ควรสูงกว่า 110 อันนี้ก็คือ 10% นะจ๊ะ ประมาณนี้ โอเคนะ อ่ะ 63% พี่ปิ่มมาแล้ว พี่คนอื่นมาอย่าง <laughs> มาอย่างจ๊ะ โอเค นะคะ Triple Top กับ Triple Bottom เนี่ย คุณโทมัสเนี่ยเขา ranking ให้สูงเหมือนกันนะเขาบอกว่าอยู่ที่ top 3 นะคะ อาจจะแย่งชิงกับ double top double bottom นิดหนึ่ง เมื่อกี้ double top double bottom เขาให้ 2 ใช่ปะ แต่ว่า triple เนี่ยเขาบอกว่าให้ top 3 เพราะบางทีมันก็ดีกว่า บางทีมันก็แย่กว่า แต่สิ่งที่ดีกว่าแน่ๆเนี่ยคือ triple top โอเคปะ triple top เนี่ยดีกว่ายังไงนะคะ ดีกว่าตรงที่ failure rate อยู่ที่แค่ 4% เท่านั้นเองอะนะคะ แต่สำหรับ triple bottom นะคะ failure rate เนี่ยอยู่ประมาณ 10% นะอยู่ประมาณ 10% นะแต่ของ double อ่ะเขารวมๆเฉลี่ยกันเนี่ยประมาณ 11% นะคะ ฉะนั้นเนี่ยน้อง triple เนี่ยนะคะเป็นตัวตึงเหมือนกันนะเขาบอกว่าเขา rank ให้ top 3 นะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเบียดอันดับ 2 ของdouble top double bottom ในบางทีก็ได้ โอเคนะ โอเค พี่ออฟบอก อ๋อ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ 63% มีแค่พี่ปิ๋มมาคนเดียวเอง อ่ะ เคลียร์เปล่า เคลียร์เปล่า 63% พิมพ์มาค่ะ ถ้าเกิดเคลียร์ triple top triple bottom นะ เราจะได้ไป pattern ถัดไปกันนะคะ pattern ถัดไปของเราจะเริ่มเข้าสู่อาณาจักรสามเหลี่ยมแล้วจ้ะ ไหนขอดูหน่อย มีใคร get มากกว่าพี่ปิ่มไหมคะ ถ้าเกิดว่าเคลียร์พิมพ์ 63% มาค่ะ เนี่ยแค่อยากให้จำเฉยๆนะว่าโอกาสที่จะ pull back เนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ พี่ๆที่รอเข้า limit order จะได้รู้ตัวนะว่าโอกาสในการตกรถของเราอ่ะมันมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะมาจ้าโอเค ต่อมา triangle นะคะมิกบอกเลยว่า triangle เนี่ยดิฉันเนี่ยเรียกคำว่าอาณาจักรเลยนะคะ ใช้คำว่าอาณาจักรเพราะอะไร เพราะว่า triangle เนี่ยมีเยอะมากแม่ <laughs> มีหลายตัวมากแม่ โอเคป่ะ มีทั้งแบบ ascending descending มี symmetrical มี expanding อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมอ่ะ เรามาไล่กันทีละตัวดีไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมแล้วนะคะ พิมพ์คำว่าสามเหลี่ยมมานะ ดูความพร้อมหน่อยนะ เหมือนพี่ๆ energy จะตกนะคะ ช่วยส่ง energy มาให้มิกหน่อยนะ มิกจะได้ส่ง energy กลับไปให้ทุกคนนะคะ สามเหลี่ยมจ้ะสามเหลี่ยม เราจะได้ตามทันว่าตอนนี้ฉันเรียนอะไรอยู่นะ <laughs> อ่ะพิมพ์สามเหลี่ยมมาค่ะ ถ้าพร้อม พร้อมมุ้ยทำอะไรกันอยู่เอ่ยวันนี้ คืนวันศุกร์ <laughs> โอเค พี่ปิ่มพร้อมเป็นคนแรกนะอ่ะพี่รัฐก็พร้อมแล้วนะเก่งมากเลย ขอบคุณพี่ปิ่มมากนะคะอ่ะโอเค พี่แก๊กก็พร้อมแล้วนะคะ พี่บีพร้อม โอเค ว้าว พี่ออฟ พิมพ์สรุปมาให้เพื่อนด้วย ขอบคุณมากค่ะพี่ออฟนะคะ เขาพิมพ์สรุปมาแบบละเอียดมากนะคะของ triple double top ต่างๆนะคะ โอเค มาสามเหลี่ยม triangle นะคะ สามเหลี่ยมของเราเนี่ย ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างของสามเหลี่ยมมีอะไรบ้าง โอเคปะเดี๋ยวมีขอวาดก่อน ชึบ เผื่อว่าเราไปคุยกับฝรั่งอะไปเจอฝรั่ง แล้วฝรั่งเขาเทรดเหมือนกันแบบนี้เราก็อยากชวนเขาคุยแบบนี้นะ เราจะมีคำศัพท์คลังคำศัพท์ในหัวไงว่าแต่ละอันเรียกว่าอะไรนะคะ ความเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย อันนี้เอาสามเหลี่ยมปากปิดก่อนนะ ความเป็นสามเหลี่ยมคือถ้าเราตี trend line ข้างบน กับเราตี trend line ข้างล่างนั้นนะคะ น้องเนี่ยจะมาบรรจบกันสักที่หนึ่งโอเคปะสร้างเป็นภาพสามเหลี่ยม นี่คือคำว่าสามเหลี่ยมในภาษาของกราฟ ทีนี้มันมีศัพท์เฉพาะไหมโอมิก มี <laughs> ศัพท์เฉพาะด้วยนะคะ มีศัพท์ตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้นะ กับตรงนี้ เฮ้ย อ่ะ <laughs> เมาเด้งนะคะตรงนี้ โอเคไหมนะคะ ศัพท์เฉพาะของเขาคืออะไรอะตรงนี้นะ จุดเริ่มต้นของสามเหลี่ยมเขาจะเรียกว่า base ค่ะ โอเคไหม base ของสามเหลี่ยมนะคะ และนะคะ ไอตรงหัวที่แหลมที่สุดของสามเหลี่ยมเนี่ยเขาจะเรียกว่า cradle โอเคไหมนะเผื่อว่าเวลาไปอ่านหนังสือหรืออะไรเขาบอกว่าเออเนี่ยราคาเนี่ยเกิด cradle แล้วนะ แล้วมัน break out ตรง cradle นะ เราจะได้รู้ว่า cradle คืออะไร <laughs> เก็ตไหมคะ อันนี้คือแค่ความรู้เพิ่มเติม โอเคไหมถามว่าสำคัญไหมไม่นะคะสำคัญแค่ตอนไปอ่านหาความรู้เองนั่นแหละอ่ะทีนี้อันนี้คือ characteristic ของสามเหลี่ยมว่ามันจะมีประมาณนี้ เราไปไล่สามเหลี่ยมทีละตัวดีกว่านะคะ ขอสามเหลี่ยมตัวแรกจ้ะ สามเหลี่ยมตัวแรกนะคะ เรามาเรียนกันที่น้อง descending triangle <laughs> ชื่อยาวซะด้วยนะคะ โอเค น้อง descending triangle เนี่ยคืออะไรนะคะ จริงๆมันเป็น subset ของ barrier นะ ใครที่เคยได้เรียน barrier ต่างๆมานะคะ descending เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของ barrier โอเคไหมนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือนะคะ แนวรับอยู่แถวแถวเดิมนะ แต่ว่าแนวต้านเนี่ยต่ำลง โอเคปะนะคะ อ่ะแนวรับอยู่แถวแถวเดิม แนวต้านต่ำลง โอเคไหมนี่คือสิ่งที่เราวาดได้ แนวรับแถวเดิม นี่นะคะ แต่ว่าแนวต้านหรือว่า swing high เนี่ยต่ำลงนะคะ เห็นไหมเราก็จะได้เป็น descending triangle นะคะ trick ใครที่จะเอาไลฟ์นี้ไปทบทวนในการสอบ CMT นะคะ trick ในการจำนะตัว D อันนี้คือ trick ส่วนตัวของมิกเลยนะ นี่ไงตัว D นะคะ นะฐานเป็นแบบนี้ นี่คือตัว D นะคะ descending triangle นะ เหมือนมาสอนติว CMT เลยอะวันนี้นะคะ <laughs> พอเราเอางานวิจัยมาคุยกันไง แล้วการสอบของเขาก็คือใช้งานวิจัยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ มันต้องอ้างอิงงานวิจัยอะเนาะ ไม่งั้นมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาอ้างอิงนะคะ นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการเข้าเทรดเหมือนเดิมค่ะ เรารอ break out นะ break ไปทางไหน follow ทางนั้นนะคะ สมมุติว่าอันนี้ภาพแรก สมมติว่าราคาเนี่ยเบรกลงข้างล่าง นั่นหมายความว่าเราจะต้องเข้าแหละ เราจะต้องเข้า sell ใช่ไหมคะ ใครเข้า stop order ก็จะได้ของเลยเมื่อราคาเบรกแนวรับ ถ้าใครรอ pull back เราก็รอน้อง pull back กลับมาที่ pattern แล้วค่อย sell แบบนี้ อันนี้คือในกรณีที่น้องเบรกลงข้างล่าง โอเคไหม ทีนี้ถามว่ามีโอกาสไหมคะ ที่น้องจะเบรกขึ้นข้างบน มีโอกาสหมดเลยค่ะ บอกเลยว่าในตลาดเนี่ย มีความเป็นไปได้มหาศาล เป็นไปได้ทุกรูปแบบ โอเคไหมน้องมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นจ้ะนะ พอเบรกขึ้นปุ๊บ เอ้า อ่ะ คนที่รอเข้า stop order เนี่ย แน่นอนเขาจะต้องรอเข้าที่ high นี้ใช่ปะแสดงว่าคนที่เข้า stop order จะได้ราคาสูงกว่า trend line ที่เป็น trend line ตี high ลงมา โอเคไหมคะ แล้วถ้าเรารอ pull back ล่ะ เราต้องรอที่ไหนนะคะ ถามว่าแล้วเราจะต้องรอตรงจุดที่เพื่อนได้ของไหม ก็คือแนวต้านเดิมเป็นแนวรับใหม่เนี่ยคำตอบก็คือมันมีโอกาสที่จะลงมาลึกกว่านั้นนะ ด้วยความที่มันสามารถตีแล้วเป็นปากสามเหลี่ยมแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ โอกาสที่เขาจะย่อ pull back กลับมาให้เราเก็บของเนี่ย อาจจะย่อมาถึง trend line เดิม แล้วค่อยกลับไป โอเคปะอันนี้คือความสามเหลี่ยม <laughs> ถ้าเป็นความ rectangle ความ double top double bottom ไม่ต้องปวดหัวเรื่องนี้นึกออกใช่ป่ะเราก็เข้าตรงตามแนวเดิมนะคะ แต่ว่าสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะต้องมีเส้นมหัศจรรย์ในหัวขึ้นมานิดหนึ่งเนาะน้องเขามีโอกาสที่จะมา retrace นะคะ ที่เส้น trend line นั้นๆ ของสามเหลี่ยม โอเคไหมฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครตั้งออเดอร์แถวแนวต้านเดิม แล้วมองเป็นแนวรับใหม่ ราคาเลื่อนลงมานิดนึง อย่าเพิ่งตกใจไป โอเคปะเรื่องปกติของน้องสามเหลี่ยมเขานะคะ อันนี้คือ descending triangle นะ ไหนดูหน่อยนะคะว่า แต่ข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมมาจากคุณโทมัสที่เขาเขียนใน encyclopedia ของเขาเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ซึ่งเนื้อหาของ descending triangle เขาวิจัยเข้มข้นเจ้มจนอยู่พอสมควรนะคะ เออนะคะ เขาบอกว่านะคะ breakout ในภาพนี้นะ ในภาพของ descending triangle เนี่ย โอกาส breakout ลงข้างล่างสูงกว่า breakout ลงข้างบน เออ ภาพแรกไงที่เราวาดเนี่ย โอกาสที่จะ breakout ลงล่างนะคะ หลุดลงล่างนี่นั้นนะคะ ลงนะคะ จาก pattern เนี่ย มีถึง 64%เลยนะ ในการที่จะ break out ลงข้างล่างนะคะ ถ้าเราเห็น pattern นี้ โอเคไหมแสดงว่าโอกาสที่มันจะขึ้นน่ะเท่าไหร่ อ่ะ ถามหน่อยโอกาสที่มันจะขึ้นเท่าไหร่ ถ้าโอกาสลงมัน 64 แล้ว อ่ะ คิดเลข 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 ถ้าโอกาสลงมี 64%แสดงว่าเหลือโอกาสให้เบรกขึ้นน่ะ เท่าไหร่ คิดยังไงล่ะทีนี้ อ่ะ ใครคิดออกนะ พิมพ์มาบอกเพื่อนๆหน่อยนะปึ๊บ ขึ้นจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ ถ้ามีโอกาสลงแค่ 64% ติ๊กตอก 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 46 36อ้าว ใครชนะ ใครถูกอ่ะ มีสองคำตอบตอนนี้นะคะ พี่ๆคนอื่นคะ ช่วยหน่อย อ๋อ โอเค พี่กุ้งแก้นะคะ เป็น 36พี่แตงกวามา 26 เอางี้ เอา 100 ลบ 64 ได้เท่าไหร่ 100 ลบ 64 ได้ 36% นะคะ ฉะนั้นภาพนี้ descending triangle มีโอกาสที่เมื่อจบ pattern แล้ว ราคาจะ break out ลงมากกว่าถึง 64% โอกาสที่จะขึ้นเนี่ย มีอยู่แค่ 36% เท่านั้น คำถามคือ แล้วเราจะต้องเทรดขึ้นทำไม ในเมื่อโอกาสมันน้อย เขามีเหตุผลที่ดีค่ะว่า โอกาสที่มันจะเบรกขึ้นเนี่ยมันน้อยก็จริงแค่ 36% ก็จริงนะ แต่ถ้ามันเบรกขึ้นเมื่อไหร่ win rate สูงมาก โอเคป่ะนะคะ win rate เนี่ยอยู่ที่นะคะ 47% ถือว่าสูงนะ ถ้าเกิดว่าเรา MM ดีๆอ่ะนะคะ เพราะว่า พวก pattern พวกนี้นะเขาไม่มานั่งขอ win rate แบบ 80 หรอกนะคะ เขาขอ win rate แถวแถวไม่ต่ำไม่เกิน 50 มากก็คือถือว่าโอเคแล้ว นะคะ ประมาณนี้ นะ โอเคนะคะ พี่กุ้งถามว่าไปไกลกว่าเพราะตามเทรนด์เดิมใช่ไหมคะ อันนี้มิกไม่ได้ว่าเทรนด์เดิมเลยนะ ว่าเทรนด์เดิมคือเทรนด์อะไรนะคะ ยังไม่ใช่เทรนด์ขาลงด้วยนะคะ เพราะว่าราคามันยังไม่ได้ทำ low ที่ต่ำลง โอเค high มันต่ำลงก็จริง แต่ว่าเรายังไม่ได้มี low ที่ต่ำลงในการที่จะบอกว่ามันเป็นเทรนด์ขาลงได้เลย มันเป็นแค่สามเหลี่ยมเฉยๆ แต่อันนี้คือจากงานวิจัยที่เขาวิจัยมากว่า 12,000 กว่า pattern นะคะ เขาเห็นว่าโอกาสที่ descending triangle นั้นก็คือแนวรับเนี่ยเท่าเดิม แต่ว่า high ต่ำลงเนี่ยนะคะ โอกาสที่ราคาจะหลุด pattern นี้แล้วลงเนี่ยมีถึง 64% โอเคนะ นะคะ อันนี้คือ descending triangle นะจ๊ะ โอเค เขาบอกว่ามีข้อมูลต่ออีกนะคะ มีข้อมูลต่ออีกว่า ทีนี้ win rate ในตอนขึ้นเนี่ย win rate มันแค่ 47%แล้วถ้าพี่บอกว่าพี่ว่า 47% มันน้อยไปสำหรับพี่มุงมิก พี่ขอมากกว่านี้ได้ไหม เขาบอกว่าได้นะคะ สามารถเพิ่ม win rate ในการที่เขาอะเบรกขึ้นใช่ไหมเขาเบรกขึ้นแล้วเราอยากได้ win rate ที่สูงขึ้นนะคะ การที่เราอยากได้ win rate ที่สูงขึ้นนั้น เขาแนะนำว่า ต้องมี gap ค่ะ โอเคไหมต้องมี gap นะ ถ้ามี gap เมื่อไหร่ โอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมีสูง เมื่อราคาขึ้นต่อไปต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราวาง SL ใต้ pattern เดิมเนี่ย มันจึงทำให้ win rate ดีขึ้น ฉะนั้นถ้าเราอยากจะ เล่น descending triangle ที่มันเบรกขึ้น แล้วเราอยากได้ win rate ที่มากกว่า 47% นะคะ ให้มองหา gap โอเคไหมถ้ามีการกระโดดเปิด gap หลุดออกจาก descending triangle แล้วเบรกขึ้น โอกาสที่เราเข้าแล้ว win เนี่ย มันจะสูงขึ้นมากกว่า 47% อีก อันนี้คือตาม encyclopedia ของคุณโทมัสนะจ๊ะ โอเคนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่า นะคะ ไม่มีอะไรแล้วแหละมันมีว่าอันอื่นมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เอาแค่เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะหัวบวมกันไปก่อนนะ ทุกคนเคลียร์ไหมถ้าเกิดว่าเคลียร์ descending triangle พิมพ์ DT มาค่ะ พิมพ์ DT แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ triangle ถัดไปนะอ่ะถามว่า triangle นี้เกิดบ่อยไหมในตลาดที่มิกอยู่นะคะ ก็คือตลาดทองคำเนี่ย เกิดไม่บ่อยมากเท่าไหร่นะ เออ คือถ้าให้มองเป็น triangle เลยอ่ะอาจจะไม่บ่อยมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมองในจังหวะที่มันกลับตัวอาจจะขึ้นเทรนด์ใหม่หรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้นะคะ โอเค DT นะ DT แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไป AT กันต่อจ้า <laughs> ไป AT กันต่อจ้า ซึ่ง AT นั้นนะคะ คือ ascending triangle นะคะอ่ะ ascending triangle เนี่ย มันจะกลับกัน เมื่อกี้ descending triangle ของเราอะคือแนวรับเท่ากันใช่ปะแล้วแนวต้านอะหรือว่า high อะมันต่ำลง มันจึงทำให้การตี trend line ของเราอะมันประจบกันเป็นสามเหลี่ยม ทีเนี้ย ascending triangle มันกลับกัน กลับกันในแง่ที่ว่าแนวต้านอะมันเท่ากันค่ะ พี่ๆ แนวต้านมันเท่ากันค่ะ โอเคไหม แต่ว่า low หรือว่าแนวรับเนี่ยนะคะ เรียก low ดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นแนวรับแบบมันควรจะแบบเท่าๆกันอะไรเงี้ย low มันยกขึ้น อันเนี้ยคือภาพของ ascending triangle นะ เวลาวาดรูปวาดแบบใดนะคะ วาดแบบนี้ปึ๊บชึบชึบเห็นปะ high ถูกต้านเท่าๆเดิม คุ้นๆไหมนะคุ้นๆไหมนะ <laughs> นะคะประมาณนี้นะคะ ทีนี้แล้วมันจะเบรกทางไหนใช่ปะเราก็ต้องรอดู ถ้าเกิดว่าเขาเบรกขึ้นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าราคาเขาเบรกขึ้นนะคะ เราก็แค่ buy follow ตาม ถ้าเขาเบรกลงนะ เราก็ sell เหมือนกันกับ descending triangle เลยนะคะ วิธีเข้าเทรดวิธีวาง TPSL คล้ายกัน แค่มันกลับด้านกันเฉยๆ ไหนดูซิว่ามันมี key take away อะไรบ้างนะคะอ่ะภาพนี้จ้ะ เมื่อกี้ descending อ่ะเขาบอกว่าโอกาสที่มันจะเบรกลงอ่ะมีสูงกว่าใช่ป่ะ มีถึง 64%ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราอยากเล่นเบรกขึ้นอ่ะ ให้รอตัวนี้เลย โอเคไหมให้รอ ascending triangle นะคะ พอ ascending triangle เนี่ย โอกาสที่ราคาเขาเนี่ยนะคะ จะเบรกขึ้นนะคะ มีสูงถึง แต่แดน 77%ค่ะมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นนะ ถึง 77%เลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นโอกาสที่มันจะลงอ่ะ มีแค่เท่าไหร่เองอ่ะ100ลบ77จ้ะนะ โอกาสที่จะลงมีเท่าไหร่จ๊ะ คิดเลขว่องไวว่องไวนะ ลงมีเท่าไหร่ โอกาสที่จะลงถ้าเกิดว่าเราเห็น ascending ลงที่เท่าไหร่เอ่ยเอา100ลบ77ได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกนี่พี่ออฟมาอีกแล้วนะคะพี่ออฟมาสุดยอดมากเลย เก่งมากเลยอะพี่ออฟนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่สรุปให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ กดหัวจงหัวใจกดไลค์คอมเมนต์พี่ออฟเป็นการแทนคำขอบคุณที่อุตส่าห์พิมพ์มาให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ โอเค ถ้าโอกาสขึ้นมีอยู่ 77%แสดงว่าโอกาสลงของเรามีอยู่ 23%ถูกต้องค่ะ เออ แสดงว่าอะไร แสดงว่าไอตอน descending อ่ะ มันคือการเบรกแนวรับ ถ้าเบรกแนวรับได้อะ แนวรับมันต้องเคยแข็งมาก่อน เพราะมันรับมาตั้งอย่างน้อย3สวิงอะนึกออกใช่ปะเราถึงตีสามเหลี่ยมได้อะถ้ามันเบรกแนวรับได้แสดงว่ามันแรงขายเยอะจริง โอกาสลงมันก็เลยเยอะกว่า ทีนี้พอเป็น ascending อะกลายเป็นว่าแนวต้านของเราอะมันถูกเบรกแทน ฉะนั้นเนี่ยการที่แนวต้านมันถูกเบรกใช่ไหมคะ แล้วมันมีโอกาสที่จะไปต่อได้สูง เพราะอะไร เพราะว่าสมมตินะ คนมองว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นแนวต้านเขา sell นะ ขึ้นมาอีกเป็นแนวต้าน sell อีก แต่ถามว่าไอ้ position ที่ถูก fill อะค่ะ หรือว่า position ที่ถูกเติมเต็มอะมันก็ต้องน้อยลงน้อยลงน้อยลงจากที่เขาวาง order sell ไว้ใช่ปะทีนี้พอ order มันน้อยลง order sell หายนะคะ ราคา break out ขึ้นมาได้นะคะ จะเกิดการ follow buy ขึ้นมาในทิศทางตรงข้ามทันทีนะทำให้ราคาจึงขึ้นต่อนะคะ และโอกาสขึ้นสูงด้วย โอเคนะ โอกาสขึ้นที่สูงขึ้นขนาดนี้มาจาก order fill ของ order sell เนี่ย มันลดลงเรื่อยๆด้วยนะคะ โอกาสมันก็เลยเบรกแนวต้านนี้ได้มากกว่านะ ได้ถึง 77%นั่นเองนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะทั้ง descending และ ascending triangle เนี่ย เขาจะ rank ให้แถวแถวกลางๆเหมือนกัน สมมุติว่ามี pattern อยู่ประมาณ 21-23 pattern เนี่ย เขาจะ rank ให้อยู่ที่ประมาณแบบ 12 11 12 อย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะ คล้ายๆกับ rectangle เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น descending กับ ascending triangle โอเคไหม แต่อันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ remark ไว้นะว่า ถ้าเกิดว่าจะลงอ่ะ แล้วเราอยากเพิ่ม win rate อ่ะเขาไม่ได้ remark ไว้ว่า ควรจะมี gap เหมือน descending คือ descending อ่ะโอเค โอกาสที่จะขึ้นมันน้อย แต่ถ้าเกิดมันมี gap อ่ะ โอกาสที่จะขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ win rate สูงขึ้น แต่ ascending อ่ะเขาไม่ได้เขียนว่าโอกาสลงมันมีแค่ 23%แล้วเรามีอะไรที่สามารถเพิ่มให้เราได้ไหม อันนี้ไม่ได้มีข้อมูลมานะคะ บอกมาแค่นี้ว่าโอกาสขึ้นมากกว่าและ 77%เท่านั้นนะคะ แต่มันก็เป็นธรรมชาติของตลาดนะ เอางี้ดีกว่าตลาดอะส่วนใหญ่จะเปิด gap ขึ้น เพราะว่าตลาดส่วนใหญ่เป็นเทรนขาขึ้นนึกออกใช่ไหมคะ ตลาดที่เปิด gap ลงเนี่ย หาได้ค่อนข้างยากพอสมควร อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ไม่ได้มีข้อมูลเนี้ยถูกเก็บไว้ใน Encyclopedia เนาะอันนี้ถ้าใครอยากรู้อย่างลึกๆก็ไปดูในหนังสือที่มิกโชว์ให้ในต้นไลฟ์ได้เลยนะคะอ่ะถ้าเกิดว่าใครเคลียร์แล้วนะคะ ascending triangle พิมพ์ AT มาพิมพ์ AT มาเราอยู่กันมา1ชั่วโมงแล้วเนี่ย ได้เรียนกันไปกี่ pattern แล้วจ๊ะ <laughs> มี double top double bottom ใช่ไหมมี rectangle triple top triple bottom descending triangle ascending triangle 7 pattern แล้วจ้ะตอนนี้นะคะ พิมพ์ AT มา เราจะได้ไปกันต่อนะคะ โอเค เราจะไป triangle วันถัดไป1ชั่วโมงได้7 pattern ถ้าเราอยู่ด้วยกัน2ชั่วโมงเราก็จะได้14 pattern โอเค <laughs> ก็บอกแล้วว่าไม่ชอบคณิตศาสตร์ แต่ก็ขยันคิดเลขซะด้วยนะคะอ่ะต่อมาเป็น triangle ที่มิกใช้บ่อยที่สุด เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน triangle ที่อยู่ใน Elliott Wave ด้วยนะคะ นั่นก็คือเป็น symmetrical oops เปลี่ยนภาษาก่อนนะคะtriangle นะคะ หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมที่สมส่วนนั่นเอง โอเคไหมสมส่วนคือแบบใด เมื่อกี้เรามีรับเท่ากัน ต้านเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสามเหลี่ยมที่สมส่วนอ่ะ มันคือสามเหลี่ยมในอุดมคติพี่สาวนี่ มันคือแบบนี้ โอเคปะเออ มันคือสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า symmetric หรือว่า symmetrical triangle นะ symmetry นั่นแหละคือความสมมาตรนะคะ มาจากคำว่า symmetry นะ หรือว่าความสมมาตร อันเนี้ยนะคะ เราจะเรียกว่าเป็น symmetrical triangle ทีนี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ กับ symmetrical triangle นะคะพี่กุ้งบอกว่า ว้าว พี่มาช้าทันแค่2 เพื่อนเรียนไป7จ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรพี่กุ้ง เดี๋ยวพี่กุ้งนะ แชร์เก็บไว้แล้วกลับมาย้อนดูโอเคไหมคะ สามารถแชร์ไลฟ์เก็บไว้ย้อนดูได้เลย มิกไม่ลบนะ แล้วเดี๋ยวมิกจะมาทำสรุปไลฟ์ให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะอ่ะเพื่อประโยชน์สุขของปวงประชาชน <laughs> ไหนๆเราก็มาสอนแล้ว เราเสียเวลาสอนแล้วใช่ปะเราก็ต้องให้คนที่มานั่งเรียนกับเราเสียเวลามานั่งเรียนอ่ะได้อะไรด้วยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องกดดันนะว่าแบบเฮ้ยมันจะหายไปไหมไลฟ์นี้ไม่นะคะ อยู่นะจ๊ะอ่ะ key ที่สำคัญนะคะ key ที่สำคัญของ triangle นี้นะคะ ก็คือว่า volume ค่ะvolume นะเขาบอกว่า volume เนี่ยมักจะหายนะคะ ถึง 86% นะไม่ได้หมายความว่าจาก volume 100หายไป 86 เหลือ 14 นะ ไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเจอ pattern สามเหลี่ยม triangle เนี้ย 100 ครั้งอ่ะ 86 ครั้งอ่ะ จะเห็นว่า volume มันหาย โอเคปะมีแค่ 14 ครั้งที่ volume มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก หรือว่า volume มันเพิ่ม โอเคไหม แสดงว่าอ่ะใครที่เรียนเรื่องเทรนด์กับมิกมาในตอนแรกในไลฟ์เรื่องเทรนด์ใช่ไหมคะมิกมีสอนด้วยนะว่าเฮ้ยการดู volume ในการ confirm trend ดูยังไงนะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับที่คุณโทมัสเนี่ยเขาวิจัยมาว่าถ้าเป็น symmetrical triangle เนี่ย volume มักจะหายถึง 86% นะคะ ก็คือถ้าเราเจอ triangle แบบนี้ 100 ภาพนะคะ 86 ภาพ volume หายไปแล้วจ้ะ โอเคไหมคะ ก็คือการพักตัวนั่นเองนะ คนไม่ค่อยชอบเข้ามาเทรด ไม่มี volume เข้ามาซื้อขายในตอนที่เป็น symmetrical triangle โอเคไหมคะ100 ภาพ 86 ภาพ volume หายไปแล้ว ไม่ได้หมายความว่ามี volume 100แล้วหายไป 86 ไม่ใช่นะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วมีข้อความสำคัญอะไรอีกไหม เขาบอกว่าไอ้ triangle เนี้ยส่วนใหญ่ break ขึ้นทายมากันดีกว่าว่าโอกาส break ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ มุกมิกใบให้ว่าเกิน 50% อ่ะโอกาส break ขึ้นให้ทายว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ใครทายใกล้ที่สุด ใครทายใกล้ที่สุด มุกมิกให้เสื้อไปเลยให้เสื้อไปเลยจ้าใครทายใกล้ที่สุดว่าเขาบอกว่าโอกาสเบรกขึ้นอ่ะมีมากกว่า แล้วกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเดามาเดามาเดามา <laughs> ดีค่ะเพิ่งเข้ามาขอบคุณที่มาลงยินดีมากๆเลยค่ะพี่ออฟบอกว่าเสียดายจังสอนสนุกมากเดี๋ยวมาขอดูย้อนหลังได้เลยค่ะมาดูย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะอ่ะ60พี่แตงกวาบอก พี่แก๊กบอกว่า80มีใครให้มากกว่านี้ไหมมีใครให้มากกว่านี้ไหมพี่เคสบอกว่า84พี่นิดบอก64 <laughs> พี่รัฐบอก68แหมก็เดาใกล้กันแบบบี้เพื่อนเลยนะแบบเธอใกล้ฉันก็ต้องใกล้ด้วย <laughs> อ่ะพี่เอบอก79พี่นิยมบอก73โอเคอ่ะปิดโหวตปิดโหวตนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทายกันเข้ามาด้วยนะคะเขาก็บอกว่ามันมีโอกาสเบรกขึ้นมากกว่าแล้วที่ฉันก็อ่านถึงว่าโอ้โอกาสเบรกขึ้นมากกว่าแสดงว่ามันต้องเยอะมากเลยคำตอบคืออะไรรู้ไหมคำตอบคือ54จ้ะ โอเคไหม symmetrical triangle มีโอกาสเบรกขึ้นอยู่ที่ 54% โอเคไหมคะ แสดงว่ามันเกินครึ่งมาแค่นิดเดียวทุกคน คนที่ได้เสื้อไปนะคะ พี่แตงกวาค่ะ ตบมือให้พี่แตงกวาหน่อย ยินดีกับพี่แตงกวาด้วยนะคะ ได้เสื้อไป ทักมาใน inbox ของมิกด้วยนะคะ ให้ชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการส่งเสื้อไปให้พี่แตงกวาด้วยนะจ๊ะ พี่ธนาธรบอกเงี้ยวนะคะพามจริง ฉันอ่านมาถึงตรงนี้ฉันก็โดนช็อต feel เหมือนกัน ฉันอุตส่าห์มีความหวังว่า ว้าว มันจะต้องแบบอลังการ amazing <laughs> ล่าสุด 54% ค่ะ โอเคไหมอ่ะ แต่มันก็โอเคนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่รู้ Elliott Wave เหมือนมุกมิกอะ จริงๆอะการที่มันจะหลุดออกจาก triangle อะมันไม่ได้เกี่ยวด้วยซ้ำว่ามันจะหลุดขึ้นหรือหลุดลงอะ ถ้าเกิดว่าอ้างอิงทฤษฎี wave ด้วยนะ มันจะต้องอ้างอิงกับเทรนด์ก่อนหน้า get ปะคือถ้าเทรนด์ก่อนหน้าเป็นเทรนด์ขาขึ้น แน่นอนว่าหลุดสามเหลี่ยมมันก็มีโอกาสที่จะหลุดขึ้น เพราะว่ามันมีโอกาสเป็น wave 4มากกว่านึกออกใช่ไหมคะ มันห้ามเกิดที่ wave 2ไง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะหรือถ้าเกิด wave ก่อนหน้านี้เป็นขาลง แล้วเกิดสามเหลี่ยมแบบเนี้ยแล้วหลุดมันก็มีโอกาสที่จะหลุดลง ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเปอร์เซ็นต์มันก็เลยแบบไม่ได้ห่างไกลกันมาก